สวัสดีทุกท่านด้านบนด้วยนะครับ Love you ครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา รินระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รักความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลยวนยี สุดที่จะพันนานา เรือนแพ
ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยนางฟ้ากรุณา หยาดมา จากดาดา แห่งสวรรค์
วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอเสียงกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะฮะ
เอี่ยม
วันนี้คุณพ่อ
อย่าเพิ่งไปไหนครับ
ไม่ได้มาร้องฟรีๆนะครับเพราะว่าทราบมาว่าได้ได้รับค่าตั๋วด้วยใช่ไหมฮะ
เอาผมนั้น
ใช่
เอ่ออันนั้นผมออกไว้เลยนะครับว่าหักจากพิธีกรสาวนะครับคุณพ่อนะครับ
ขอบคุณ
เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคุณพ่อครับที่ได้มาร้อง featuring กับลูกชายลูกรักบนเวทีแบบนี้
พี่เคยดูเดอะเคยดูรายการเดอะสตาร์ไหมครับ
กลางทุกคน เอ่อ แบบว่าอันนั้น
ไม่น่าเลย
คือเขา
ไม่น่าเลย
เข้าใจ คือว่าอยาก
คือพี่ไม่รู้จักคนดังเมืองสุพรรณเลยครับ
<laughs> แหมเราก็ว่าหมายถึงเวทีข้างนอกข้างนอกข้างนอกแบบนี้นะครับ
ครับก็
ในวันพ่ออย่างนี้
จริงๆแล้วเป็นถ้าเป็นทางการแบบนี้นะฮะเป็นเป็นเวทีที่สองนะครับเวทีแรกก็คือเวทีที่
ครับ ครับ กันได้ใช่
น้องกัน เดอะสตาร์ปีที่หกนะครับเป็นเวทีแรก
ยัง ยังไม่มีไปไหนจากเวทีนั้นโอ้โหครั้งแรกตื่นเต้นไหมวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับใช่ครับ เอาตื่นเต้นมากครับเพราะว่าสองปีแล้วนะฮะที่ได้ขึ้นเวทีแล้วมีคนมันดูแบบนี้เยอะมากนะครับ
เอ่อทีหลังปีหน้านะครับเตรียมป้ายไฟคุณพ่อที่เขียนชำนาญนะชำนาญนะครับเติมมาด้วยนะครับผมจะเอาใจจะอยากได้ลูกชายเขาก็เอาใจพ่อด้วยนะครับวันนี้น่ารักมากในฐานะเป็นศิลปินแล้วเป็นลูกตัวอย่างที่ดีแล้วถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างให้กับเยาวชนน้องกัน
ค่ะ
ให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากอะไรสักน้อยเกี่ยวกับวันพ่อสักนิดหนึ่งให้กับเพื่อนๆทุกคน
ครับผมก็วันนี้ครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับใครที่มีคุณพ่อนะครับอย่าลืมนะฮะไปบอกรักคุณพ่อด้วยแล้วกันนะครับผมแสดงความรักง่ายๆเลยครับใครที่ไม่กล้าหอมแก้มแบบนี้นะฮะ
ครับ
นี่จูบคอหอมคอเลย
นะครับ ทำได้ง่ายๆเลยครับเป็นสิ่งที่คนที่รักนะครับผมแสดงออกกันได้โดยที่ไม่ต้องเคอะเขินก็ได้เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เราให้กำเนิดเรามาแล้วเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะภูมิใจในการที่จะบอกรักคุณพ่อครับผมแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมหนึ่งในพันล้านครับตอนนี้ครับดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็มีละครซิทคอมครับลูกพี่ลูกน้องครับ on air ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางวัฒนาทีวีครับแล้วก็มีละครทีวีครับคู่กรรมครับกำลังถ่ายทำอยู่น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าครับผม
ครับ งานเยอะจริงๆนี่ครับการเป็นลูกที่ดีและได้รับพรประเสริฐจากพ่อแม่ได้รับความรักดีจากพ่อแม่ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแบบนี้และนี่คือความน่ารักของคู่พ่อลูกอีกหนึ่งคู่บนเวทีคุณพ่อชำนาญและกันเดอะสตาร์หกขอเสียงปรบมือดังๆกับพวกเขาด้วยครับ
ขอบคุณคร
ปรบมืออีกครั้งหั
บ
ขอบคุณครับ
นึ่งค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณ
ค่ะ